สวัสดีครับผมพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการเดินทางนะฮะเส้นทางระหว่างจากอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะฮะมุ่งหน้าสู่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะครับกับพาหนะคู่ใจที่พาเราเดินทางแล้วก็มาร่วมรีวิวเส้นทางในวันนี้นั่นก็คือ เวสป้า GTS 300 นะครับผมกับการเดินทางเขาบอกว่าถนนเส้นนี้นะท้าทายมากเลยสาย biker on tour หรือว่าพวกที่ชอบเที่ยวโดยใช้รถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเส้นทางเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยต้องมาท้าทายตัวเองว่าเราจะผ่านด่านเหล่านี้ไปได้ไหมเหมือนเล่นเกมพูดง่ายๆเหมือนเราเล่นเกมว่าเราจะผ่านด่านซิกแซกขึ้นลงดอยอะไรเงี้ยได้หรือเปล่านะครับผมกับ เขาเรียกว่าสัมภาระนะที่ขนมาด้วยแล้วเรานั่งคนเดียวเราจะรอดไปถึงอำเภอเวียงแหงไหมอำเภอเวียงแหงก็จะเป็นอำเภอที่เป็นปราการเป็นด่าน ระหว่างเข้าไปสหภาพเมียนมากับไทยนะครับเป็นดินแดนเมื่อก่อนเขตก็จะเป็นมีประวัติค่อนข้างเยอะทั้งสมเด็จพระนเรศวรที่ยกทัพไปด้วยมีสถูปมีอะไรแบบเป็นเมืองที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเราควรจะไปสัมผัสนะครับตอนนี้เนี่ย เรา อยู่บนจุดจุดหนึ่งมันเป็นบ้านอยู่กลางป่า เลยนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้เจอเจ้าของบ้านเราก็เลยถือโอกาสจอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เปิดคลิปแล้วก็ให้ชมความงามของบ้านหลังนี้บ้านกลางป่ามีลำธารเล็กๆไหลผ่านนะฮะแล้วก็ดอกบัวตอง มีลำธารเล็กๆไหลผ่านแล้วก็ดอกบัวตองอยู่ริมทางนี่ ตรงนี้นะครับแต่ได้เราไม่เจอเจ้าของเราจะอยู่แค่บนสะพานนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปมันจะกลายเป็นบุกรุกเอาก็จะอยู่แค่หน้าบ้านแต่ว่าชอบนะครับต้องบอกว่าถ้าเจ้าของมาเห็นก็คือชอบบ้านหลังนี้มากมันอยู่กลางป่าในหุบเขาแล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่านเส้นนี้พร้อมๆกับดอกสีเหลืองที่อยู่หน้าบ้านมันบ่งบอกถึงความรุ่งเรืองนะไอ้ดอกสีเหลืองเนี่ยนะครับแล้วก็มีความสุขเพราะว่าเรายืนอยู่ตรงเนี้ยตรงสะพานไม้ไผ่คล้ายๆกับ สะพานโบราณเก่าๆอ่ะแล้วเราก็ได้ยินเสียงน้ำตก เสียงนกร้องนานๆรถจะวิ่งผ่านไปทีก็ได้ความรู้สึก มีความสุขผ่อนคลายนี่คือบ้านเรานะประเทศไทยเรานะจุดสตาร์ทที่เราจะเดินทางนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเชียงดาวเราจะเลี้ยวทางด้านไหนเอ่ยซ้ายมือ เลี้ยวซ้ายมือเพื่อไปอำเภอเวียงแหงนะครับถ้าเราตรงไปเนี่ยมันจะไปอำเภอฝางแต่เราไม่ไปอำเภอฝางนะครับเราจะไปอำเภอเวียงแหงกันนะเพื่อไปรีวิวเส้นทางแล้วก็ไปนอนกลางเต็นท์นะฮะ ขณะนี้เวลาบ่าย 2:11 น.นะครับเรากำลังอยู่บนถนนเลข 1178 นะครับจากอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่มุ่งหน้าสู่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราจะผ่าน เมืองงายนะครับถนนเส้นนี้ไปสามารถไปดอยอ่างขางได้ด้วยเพราะดูจากป้ายที่เขาเขียนบอกเราไว้ เราจะขี่มอเตอร์ไซค์แบบว่า slow life ช้าๆนะครับเพราะเราไม่ชินเส้นทางแล้วเราก็ไม่เคยมาถนนเส้นนี้เลย ก่อนที่เราจะเดินทางไปที่อำเภอเวียงแหงนะครับเราผ่านเมืองงายที่เมืองงายเนี่ยจะมีสถูปพระนเรศวรนะครับข้างหน้าเรานี่แหละ ก็คือสถูปพระนเรศวรมหาราชนะครับ ที่มีไก่ชนอยู่ไก่ชนตัวใหญ่ๆอยู่ล้อมรอบ น่าจะคนมาแก้บนค่อนข้างเยอะนะฮะ สถูปสีขาว ข้างหลังก็จะเป็น ดอยหลวงเชียงดาวนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างใน สถูปกันดีกว่าสถูป พระนเรศวรนะครับ รอบๆสถูปก็จะ เขียนประวัติ คร่าวๆก็คือว่าทรงได้ตั้งค่ายทัพยั้งนะฮะ ยั้งทัพที่ตำบลเมืองงาย คือสถูปที่ตั้งอยู่ปัจจุบันนี้แล้วเสด็จยกทัพหลวงไปที่ตำบลทุ่งแก้ว ขณะนี้อยู่ในความปกครองของพม่านะฮะแล้วประชวรนะครับที่พระพักตร์เป็นพิษสวรรคตเมื่อวันจันทร์ที่นี่ เสวยราชได้10อ่านไม่ค่อยชัดนะฮะเพราะมันเลือนละนี่ประวัติคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาฝั่งนี้ อันนี้มองอีกมุมหนึ่งของสถูปนะครับเราก็จะเห็น รูปปั้นของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ที่กำลังรินน้ำอยู่ เราจะเดินรอบสถูปนะครับ เดินรอบสถูป มีไก่ สองข้างนี้ก็จะมีไก่ อำเภอเวียงแหงนะครับเลี้ยวซ้ายมือนะครับ ตรงไปดอยอ่างขางแล้วก็เมืองนะเราไม่ไปเมืองนะนะครับ ต้องบอกว่าทางค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็สะดวกสบายไม่ถึงกับลาดชันมากนะครับ แล้วก็เป็นทางโค้งนิดหน่อยนะฮะอยู่ในป่าคือขี่มาเรื่อยๆช้าๆแบบว่า slow life ได้เลยสบายๆมีภูเขาเป็นเพื่อนมีต้นไม้มีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าโอเคเลยกับถนนเส้นนี้นะครับไม่เปี่ยวไม่น่ากลัวแล้วก็เหมาะสำหรับ มาท้าทายกับสาย biker นะฮะ ตอนนี้เราจอดมอไซค์แวะพักรถนะครับผมที่ประตูทางเข้าอำเภอเวียงแหงนะครับอันนี้จะเป็นทางเข้านะเห็นไหมว่า เขาจะเป็นซุ้มเป็นคล้ายๆกำแพงเมืองแล้วก็มีประตูนะฮะปิดเปิดแล้วก็ มีห้องน้ำด้วยมันเป็นจุดแวะพักรถก่อนที่จะเดินทางต่อนะครับ ตรงจุดแวะพักรถระหว่างเชียงใหม่เวียงแหงแล้วก็เปียงหลวงเนี่ยมี ร้านกาแฟ อยู่บนต้นไม้ด้วยนะบรรยากาศค่อนข้างดีเลย สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ร้านกาแฟใช่ไหมครับเนี่ย
เจ้า
มีอาหารด้วยใช่ไหมฮะ
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อ๋อมีน้ำเงี้ยวไหม
น้ำเงี้ยวหม่ามีค่ะ
น้ำเงี้ยวบะหมี่นะฮะ
เจ้า
อันนี้ไอเดียดีมากเลยเนาะมันเป็นอยู่บนต้นไม้
เจ้า
อันนี้เป็นจุดแวะพักรถใช่ไหมครับก่อนที่จะเดินทางไปเวียงอันนี้ชุด
ชุดรีซอร์
นี่ใช่ไหมสวยมากเลย <laughs> อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยค่ะ กินด้วยกันไหมคะ
<laughs> ขอบคุณครับเดี๋ยวพี่เดินไปตรงนั้นหน่อยนะเดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปตรงนี้ โอ้ไอเดียเขาดีนะมันเป็นบ้านบนต้นไม้ แล้วก็อันนี้ต้นอะไรรู้ไหมฮะ ต้
ยูคาลิปตัสเจ้า
นยูคานะครับ เขาก็จะจอดรถกันนะเป็นจุดแวะพักรถก่อนจะเข้าเขต เวียงแหงนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นบ้านต้นไม้อีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวมาเดินดูของฝากกันนะฮะ บ้านต้นไม้ เมืองแหงเมืองแห่งความสุขนะครับ เรากำลังเดินมาเที่ยวที่ตลาด
เอาส้มไหมคะ
อันนี้ตลาดอะไรครับเนี่ย
ตลาดโล
ตลาดชมวิวใช่ไหมครับอันนี้ทำอะไรครับ
อันนี้ดองไว้
ดองอันเขาเรียกอะไรครับเนี่ย
นี่มันลูกไหน
หมากอะไรนะลืมชื่อแล้ว
เริ่มใช่แล้ว
มันเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ
มาขี้หนูมาขี้หนูเจ้า
เขาขี้นกขี้นก
มาขี้หนู
มะกอกขี้หนู มันจะเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ อันนี้ฝานแล้วก็ดอง
เปรี้ยว เปรี้ยวฝาดๆหน่อย
มีต้นมันไหม
มี
อันนี้ชนเผ่าลีซอ
มีซอ
ชุดสวยมากเลย
เนาะเหรอ
<laughs> อีกไกลไม่ถึงเวียงแหงเลยครับ
เอา20 กิโล
20 กิโล
ชินดูชินดู
ท้องว่างอยู่มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวมาก <laughs> ได้ครับขอบคุณนักๆนะ
อร่อยนะ ใช่
โอ้เปรี้ยวมาก
กินแล้วก็ต้องซื้อสักหน่อยนะ
<laughs> เดี๋ยวเดินมา
นะช่วยซื้อช่วยซื้อ
ตลาดริมทางนะฮะตลาดริมทางกันมีอะไรขายบ้างเอ่ยมีส้ม ส้มโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
3 โล 100ค่ะ
มี อันนี้อะไรครับเนี่ย
ลูกไหนค่ะ
ลูกไหนแล้วก็มะกอกขี้หนูเนาะ
เจ้า
แล้วก็ อันนี้อะไรครับเนี่ย
นี่ซื้อรี่
เชอรี่ดอยเหรอครับ
เจ้า
ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
20ค่ะ
รสชาติมันจะเป็นยังไง
เอาชิมได้นะ
เปรี้ยวๆไหม
ไม่เปรี้ยวค่ะหวานนะคะ
หวานใช่ไหมอันนี้ดองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้เดี๋ยวเดินดูเดี๋ยวจะซื้อเดี๋ยวเดินไปก่อนว่ามีอะไรขายมั่ง <laughs> นี่คุณแม่นะ
ใส่ซื้อสักหน่อยนะ โอ้
<laughs> เชียร์ใหญ่เลย
มาส่งมาได้เนอะ
<laughs> ไหนพูดภาษาลีซอให้ฟังหน่อยสวัสดีบ้างไงครับ
สวัสดีคือบุ้ม
<laughs> คุณบูมูคุณบูมูเนาะ
คือบุ้ม
<laughs> อาจจะเดินไปดูกันนะว่ามีอะไรน่าซื้อมั่งครับ มีมะกอกขี้หนูนะครับมะกอกขี้หนู
ไหนมานี่
แล้วก็อันนี้แตงดอยนะครับลูกใหญ่มากโอ้โหนี่ลูกยาวมากเลย อันนี้ มีอะโวคาโดด้วยอะโวคาโดลูกโลเท่าไหร่ครับ
โล50ค่ะ
โล50นะครับ แตงนี่ลูกใหญ่มากเลยเนาะ อันนี้ฟักทองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลูกหนึ่งเท่าไหร่หรือขายเป็นโลอ่ะ
ขายเป็นลูกนั่นแหละค่ะ มันจะมีราคาติดไว้อะ
โอ้โหนี่ฟักทองนะฮะกิน
ไม่มีราคาก็ขายโลละ15 บาท
กินไม่หมดนะเนี่ย <laughs> เป็นปีนะ รากชูขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
20ค่ะ
20 บาท ส่วนมากก็จะเป็นมะกอกขี้หนู พุทราหนูเท่าไหร่อ่ะ
พุทราน่าจะ50ค่ะ
ร้านเดียวกันไหม
คนละร้านค่ะเจ้าของคนละคน
เอาเขาฝากมะกอกขี้หนูอันใหญ่เท่าไหร่หนู
น่าจะถุงละ100มั้งคะ
ถุงละ100 บาทถุงเล็ก50ใช่ไหมครับ
ถุงเล็กก็20แล้วก็ถุงกลางก็50
จุดแวะพักรถแล้วก็มีตลาดนะครับเดี๋ยวเราต้องซื้ออะไรอุดหนุนช่วยแม่ค้าหน่อย อะไรดีเอ่ยอันนี้ลูกละ40นะครับไอ้ฟักทองเนี่ย อันนี้ฟักทองดอยใช่ไหมหนู
ค่ะ กำลัง
อันนี้ต้นรากชูนะฮะคนที่ไม่เคยเห็นจะเป็นต้นอย่างนี้ใบมันกินได้ใช่ไหมครับ
ทำไมต้อง
ใบมันกินได้เนาะ
กินได้ทั้งต้นเลยค่ะ
รากชู อย่าไปเอาร้านไหนดี <laughs> นี่นะฮะจะสินค้าก็คล้ายๆกันหมดเลยเราก็เลือกร้านที่เราชอบแล้วก็ซื้อหาได้เลยนะครับ ถั่วลาย อันนี้ถั่วลายหนูขายเท่าไหร่เนี่ย
ถุง20 3ถุง50ค่ะ
เขาเรียกถั่วลายเนาะ อ่ะพี่เอานี่นะถุงหนึ่ง เรื่องนี้ดีอันนี้เหมือนกันไหมเนี่ย
คล้ายๆกันค่ะพี่เอาไปต้มเหมือนกันได้อันนี้จะกินเม็ดข้างในมันค่ะ
นะแล้วอันนี้กินทั้งเปลือกเลยเหรอ
ค่ะทั้งเปลือกได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเอานี้ดีกว่านะครับ อันนี้ซาวเนาะ
3ถุง50
อันนี้มะเขืออะไรเนี่ย
มะเขือขมค่ะ
มะเขือขม อ่ะเดี๋ยวช่วยซื้อร้านนี้ดีกว่าเพราะเป็นร้านแรก <laughs> เอาเชอรี่ครับผม อันนี้เชอรี่เนาะ เชอรี่ดองใช่ไหมครับ ไม่มีไม่ดองมีไหม
ส้มหมดจ้า
เอามะกอกขี้หนูดีกว่าแม่อันเนี้ย
ข้าวหวาน
ซาวเนาะ
มี
แม่ใส่ถุงอันไหนครับ
20 บาท20 บาทนะพี่ไอ้ คิ้วก็มีนะ อะไรพี่ไอ้มาจิ้มตัวไหน มันกลับไม้3 บาท20คิ้วก็มีค่ะ ไปไอ้มาเลย
ไหนร้านแม่ร้านไหนเนี่ย
เนี่ย
ร้านนี้เหรอ
ใช่
เอาอันนี้ดีกว่า
ผักกันนี่5 มา40 บาท ผักกันน้ำมันเนี่ย 40 บาท
ได้ครับอาจารย์ไปยัง อ่ะของหนู20ได้ยัง อ่ะ ขอบคุณครับ
我那啥吃吧嘛，我吃吧嘛没出来。
บอกแล้วเมื่อกี้เอาของหนูให้เจ็ดจ้อ100เนี่ยมาเอาแห่ไหนให้สี่จ้อ50อะพี่ไอ เอาไปแห่สี่ถุง50อะ พักข้ามเออ แม่มาเอากะ
เอามาเอาผักกาดเอาผักกาด
แม่เอาอ่ะถ้าเอาหนูให้4 ถุง50ตัว แม่เอาไปเลยให้4 ถุง 50 ไม่ต้องซื้อไปแล้วอ่ะ
เนี่ยผักกาด อันนี้มะเขือเนี่ยมาเอากาเนี่ย
และจุดที่ผมชอบมากที่สุดตรงจุดแวะพักรถนะครับก็คือข้างหลังที่เป็นวิวแบบโอ้โหเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนแล้วก็เห็นวิวแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะดินแดนแถบนี้มันเป็นดินแดนแบบหุบเขาเป็นหุบเขาเลยแบบขึ้นเขาลงขึ้นเขาลงอย่างเงี้ยแบบว่าโอ้โหสนุกสนานท้าทายมากถ้าเราเป็นตัวการ์ตูนเราจะกระโดดกระโดดกระโดดแต่นี่เราไม่ใช่การ์ตูนเราก็จะเลาะ <laughs> เลาะอย่างนี้สนุกเลยทีเดียวนะครับผมกับการเดินทางมาจากอำเภอเชียงดาวเข้าอำเภอเวียงแหงนะฮะเวียงแหง นะครับผมแต่นี้เป็นจุดแวะที่ชอบคือต้นไม้บ้านต้นไม้นั่นแหละแล้วก็ กำแพงเมืองนะครับแล้วก็วิวทิวทัศน์นะครับป่ะเดี๋ยวเดินทางกันต่อ ที่เราเห็นนี่ก็คือบ้านเล่าวูนะครับหมู่บ้านเล่าวู ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าแสงอาทิตย์เนี่ย รู้สึกมีความสุขมากเพราะว่ามันหนาวแล้วพอได้แสงแดดมันก็จะอุ่นขึ้นนะฮะเริ่มเห็นคุณค่าของแสงอาทิตย์แล้วอากาศเย็นมากนะยิ่งเข้ามาในตอกซอกซอยลึกยิ่งหนาวนะครับอีก20กิโลนะฮะจะถึงเวียงแหงแล้วเราขี่มอเตอร์ไซค์กันไปเรื่อยๆ ในช่วงเวลาเย็นๆนะครับนี่จะ5โมงแล้วนะบ่าย4โมง22นาทีนะครับนัดเพื่อนไว้5โมงอีกครึ่งชั่วโมง นะโอ้ดวงอาทิตย์ส่องมาดีใจมาก ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะฮะมาจอดรถหน้าเซเว่นเวียงแหงแล้วก็ตรงข้ามกับเซเว่นก็จะเป็น ที่ว่าการอำเภอเวียงแหงนะครับเดี๋ยวเรา อันนี้มอไซค์ก่อนแล้วก็ดึงกุญแจออกมา เดี๋ยวรอเพื่อนนะรอเพื่อนก่อน อันนี้บรรยากาศอำเภอเวียงแหงนะเงียบสงบมากเลยอำเภอนี้ ครับตอนนี้เราเจอเพื่อนเราแล้วที่อำเภอเวียงแหงนะฮะพี่ยุทธ ช่องอะไรนะลืมชื่อแล้ว The Yut Story ไหม
อ่าใช่ครับช่อง The Yut Story
The Yut Story นะฮะนี่วันนี้มาหาเพื่อนที่เวียงแหงเดี๋ยวจะไปนอนกลางเต็นท์กันเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ก็แวะ
ดูทะเลหมอก
ทะเลหมอกที่ชื่ออะไรนะ
ม่อนตาแอะ
ม่อนตาแอะ นะครับม่อนตาแอะ
ครับ
ตอนนี้แวะกินเติมพลังงานก่อนก๋วยเตี๋ยวข้างๆกับเซเว่น นะครับพี่ยุทธก็ <laughs> จะพาซิ่งมอไซค์ไป นะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกันอีกทีบนม่อนดีกว่าเนาะ
ใช่ครับบนดอยนู่นแหละ
นะครับ